ครับวันนี้มาเข้าสู่ก้าวที่ 2 ของการเลี่ยมพระนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดบล็อกพระรูปหล่อลอยองค์กันก่อนนะครับสำหรับ EP 1 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมใช้หลวงปู่ทวดนะครับ ฐานบัวนะครับ องค์นี้ฐานหนานะครับ 14 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าพระฐานหนาอย่างนี้เพื่อนๆต้องเลือกใช้แกนกลาง 5 มิลขึ้นไปนะครับ ถึงจะสมดุลและสวยงามนะครับ ฐาน 5 มิลถึง 6 มิลนะครับ อย่าใช้ 3 มิลนะครับเพื่อนๆจะไม่สวยงามจะไม่สมดุลนะครับ เดี๋ยวเราจะล็อกช่วงฐานนะครับ พระองค์นี้ล็อกง่ายนะครับเพื่อนๆเพราะเขามีฐานรอบ นะครับฐานล้อมรอบอย่างเงี้ยนะครับ ล็อกง่าย ไม่ต้องล็อกถึงบนหัวเข่านะครับ ล็อกแค่เพียงฐานก็พอ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดบล็อกกันเลยนะครับ เราจะเริ่มวัดจากด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างขององค์พระคือซ้ายขวานะครับ องค์นี้ด้านข้าง 19 มิลลิเมตรนะครับ เกือบ 2 เซนนะครับเพื่อน ถ้าด้านข้าง 19 นะครับ เราจะทำบล็อกตัวผู้นะครับ เราต้องบวกมาอีก 1 เซนนะครับเพื่อนๆ ก็เท่ากับ 20 เซน นะครับ20 มิลนะครับ บวกเพิ่มมา 1 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว T นะครับเพื่อนๆหา ถ้าไม่มีก็หาอะไรที่มันเป็นฉากนะครับ เราต้องวาดฉากขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อนๆ ในเพจอย่างนี้ 120 บาทเขาจะมีฉากมาให้นะครับ เป็นตัว T อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ เราต้องวาดโครงสร้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนี่ยครับ พอเราวัดได้ขนาดได้ฉากเสร็จแล้ว ครับ ถ้าเรามีเพจพวกครึ่งวงกลมเพจพระกริ่งอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอามาเทียบเอามาเขียนได้สบายเลยนะครับแต่ในกรณีเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็หาอะไรที่มัน ค่อนข้างโค้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> เริ่มต้นนะครับ ถ้าองค์พระนะครับเนี่ยครับองค์พระองค์นี้ 27 มิลนะครับ ผมจะบวกไปอีก 3 มิลนะครับ ให้เหนือเศียรของพระไปอีก 3 มิลนะครับเพื่อน นี่ครับแล้วก็มาขีดจากฐาน เลยหัวไป 3 มิลเนี่ยครับ เพื่อที่เราจะเปิดบล็อกตัวผู้นะครับ ให้ มี ความกว้างข้างบนนะครับ จะไม่ปล่อยให้พระนะครับไปชิด แกนนะครับเพื่อนจะไม่สวยนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เลยองค์พระ 3 มิล เนี่ยครับ <coughs> อันนี้ 19 มิลบวก 1 ใช่ไหม แล้วก็ ใช้ไม้บรรทัด นะครับ มาแบ่งครึ่ง ฝั่งละ10 มิลนะครับ ฝั่งละ10 มิล นี่ครับก็จะเป็น20 มิลพอดีใช่ไหมครับเพราะองค์พระฐานกว้างซ้ายขวาเนี่ย19 มิลเราบวกไป1 มิลเป็น20 มิล ใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็แต่พอดีผมมีเพจนะเดี๋ยวผมจะใช้เพจ วาดให้เพื่อนๆดูนะครับพระลักษณะหลวงปู่ทวดลักษณะนี้เราควรจะให้ข้างบนเป็นโค้งๆนะครับจะไม่ใช้ปลายแหลมนะครับเพื่อนๆมันจะไม่สวยนะครับ แล้วก็วาดไปหาจุดข้างบนนะครับที่เราได้มาร์กไว้เบื้องต้นนะครับเห็นไหม ระดับที่เราได้บวกไว้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับซ้ายขวามันก็จะได้ส่วนโค้งเว้ากำลังพอดีนะครับ เวลาเราเปิดบล็อกตัวเมียอีกตัวหนึ่งมานะครับมันจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับเสร็จแล้วเราจะมาเลื่อยนะครับบล็อกตัวผู้ก่อนนะครับ ควรใช้ใบเลื่อยนะครับของตานกเพนกวินนะครับเบอร์1นะครับใบเลื่อยแล้วก็คันเลื่อยเนี่ย เพื่อนๆเลือกใช้ตัวที่ปีกเขากว้างยาวมาเนี่ยครับมันจะใช้ดีครับ เนี่ยครับ เลื่อยให้ออกนอกเส้นนะครับให้ยังเห็นเส้นอยู่นะครับเพื่อนๆอย่าเลื่อยเข้ามาในเส้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียระดับนะครับ เนี่ยครับ เลื่อยข้างนอกเส้นนะครับ วันนี้เปิดบล็อกไว้ลึกเกินนะครับ เนี่ยครับเลื่อยนอกเส้นอย่างนี้นะครับสำหรับบล็อกตัวผู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพจครึ่งวงกลมนะครับก็หาสัดส่วนนะครับอะไรที่เป็นโค้งๆนะครับโยงจากจุดที่เรามาร์คให้ไปบรรจบกันนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงตะไบหยาบก่อนเลยนะครับ ตะไบหยาบลงแล้วก็ตามด้วยตะไบละเอียดนะครับให้ได้สัน เวลาเพื่อนๆตะไบนะครับให้วางตะไบลงแนวดิ่งตรงๆนะครับให้ขนานอย่างนี้นะครับอย่าวางตะไบเอียงนะครับ เดี๋ยวสันออกมาจะไม่สวยนะครับเพื่อน นะครับ พยายามวางตะไบ ลงแนวดิ่งนะครับ ตะไบไปเรื่อยๆครับเพื่อน พระรูปหล่อลอยองค์มี หลากหลายรูปแบบหลายทรงนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปทีละรูปแบบอันนี้เป็นแบบง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าฐานเนี่ยทรงนี้ ล็อกแกนง่ายมากครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นฐานทรงสามเหลี่ยมยาวลงไปก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนกันไปทีละขั้นทีละสเต็ปนะครับ แทงตะไบลงดิ่งๆอย่างนี้นะครับ อย่าแทงเอียงนะฮะ แทงดิ่งๆลงนี้นะครับ สันออกมาจะได้สวยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตะไบเสร็จแล้วเรา จะลองมาดูซิว่า วงกลมวงรีของเราเนี่ย จะเสถียรจะแม่นขนาดไหนนะครับ เราก็มาใช้สูตรดั้งเดิมของเราคือ นะครับมาร์กด้านหน้าไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็แกะกระดาษทั้งสองฝั่งเลย แกะเลยนะครับ ให้เห็นบล็อกตัวผู้สีส้มแสบตาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะมาวาดก่อนเนี่ยเรามาร์กด้านหน้าก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาวาด ให้ชิดเลยนะครับเพื่อนแล้วพลิกครับพลิกด้านหลังนะครับลองไปเทียบดูซิว่ามันเสมอกันไหมฮะ ถ้าไม่เสมอกันเพื่อนๆจะเห็นส่วนต่างกันเลยนะครับแล้วก็ต้องตะไบออกในส่วนที่ต่างนะครับ อันนี้เหลื่อมมาทางนี้นิดเดียวนะครับ การทำอย่างนี้จะทำให้บล็อกของเรามันเสมอกันนะครับเพื่อนมันจะไม่มีโย้ยฝั่งหนึ่งสูงต่ำฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเสมอกันเลยนะครับ เป็นผลดีกับเราอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่งานเราออกมารับประกันสวยแน่นอนครับ เสร็จแล้วเราจะใช้กระดาษทรายขัดนะครับขัดหยาบต่อด้วยขัดละเอียดนะครับเพื่อน จะใช้กระดาษทรายฟองน้ำอย่างนี้ก็สะดวกนะครับ สีส้ม และตามด้วยสีเหลืองแล้วก็ตามด้วยสีเขียวนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้กระดาษทรายทั่วไปก็เบอร์320นะครับเบอร์600นะครับ แล้วก็ไปปัดเงาได้เลยนะครับส่วนนี้ไม่ เนี่ยครับปัดหยาบก่อนนะครับเพื่อน ปัดให้ด้านข้างเขาเนียนนะครับกดบล็อกออกมานะครับจะสวยนะครับ จะไม่มีรอยฟันเฟืองไม่มีรอยฟันตะไบนะครับ นี่ครับ เสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่า เราจะได้แม่พิมพ์ที่ดีครับ แม่พิมพ์ดีงานก็ดีตลอดครับเพื่อนๆเพราะแม่พิมพ์เราใช้ตลอดนะครับเราไม่ได้ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ เนี่ยครับ มันจะเนียนใสนะครับกดพิมพ์ออกมาแล้วก็ขอบข้างของกระจกเรา จะสวยใสนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปเช็ดล้างสเตคีนนะครับสเตคีนล้างคราบไข่ปลาวาฬนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาวาดบล็อกตัวผู้ลงใน ไม้อัดเปิดบล็อก4มิลนะครับ เนี่ยครับ เราจะใช้ปากกาเลนเซอร์นะครับใส่ cotton bud เอา cotton bud ใส่เข้าไปแล้วก็ ตะไบออกนิดนึงนะครับให้เขาได้ระยะประมาณ1มิล cotton bud บางอันมันจะหนานะครับระยะห่างมันจะเยอะ เพื่อนๆก็เหลาเหลาดูแล้วกันนะครับ ใช้ไม้อัดเปิดบล็อก4มิลนะครับ ไม้อัดเปิดบล็อก4มิลเพราะ ตัวผู้เราใช้3มิลนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าพระรูปหล่อลอยองค์ให้เราใช้แม่พิมพ์บล็อกตัวผู้เนี่ยเป็น3มิลนะครับไอตัวสีส้มนั่นแหละครับคือ3มิล ถ้าบล็อกตัวผู้3มิลบล็อกตัวเมียต้อง4มิลนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม้อัดเปิดบล็อก ใช้4มิลนะครับวาดลงไปเลยครับเพื่อนมันจะได้ระยะ1มิลพอดีเลยครับ1มิลหน่อยๆนะครับ ระยะห่างนะครับจะได้1มิลหน่อยๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปเลื่อยกันเลยครับเจาะรูแล้วก็เลื่อย เราอย่าให้ช่องไฟนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วอย่าให้ช่องไฟมันฟิตนะครับอย่าให้ฟิตเลยเพื่อนๆจำไว้ว่า มันจะต้องมีช่องไฟ1มิลหน่อยๆนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ ถ้าเอาไม่ถึง1มิลงานเข้านะครับ แผ่นอะคริลิกที่เราสั่งมานะบางวันมันก็จะเป็นหนานะครับเพื่อนๆ หนามาก1มิลกว่านะครับมันจะไม่เสถียรที่1มิลตลอดนะครับเพื่อนๆถ้าเราเปิดช่องไฟแค่มิลเดียวหรือไม่ถึง1มิลเนี่ยเวลากดไปมันจะเกิดการเบียดเสียดแล้วจะทำให้ ขอบข้างไม่สวยครับขอบข้างจะเป็นฝ้าๆนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเปิดไว้1มิลหน่อยๆเนี่ยครับเราจะรองรับสถานการณ์ อะคริลิก1มิลหนาเนี่ยได้ตลอดเลยครับเพื่อนๆ เพราะแต่ละล็อตของอะคริลิกเนี่ยจะมีหนาบ้าง บางบ้างเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าจะเป๊ะตลอด บางล็อตสั่งมาแผ่นอะคริลิก1มิลกลายเป็น 1.1 1.2 ก็มีครับเพื่อนๆครับ ตะไบหยาบก่อนนะครับ ตะไบหยาบก่อน นะครับ ตะไบให้เรายังคงเหลือเส้นของปากกาตัวนี้ไว้นะครับเพื่อนๆอย่าเลยเส้นไปเยอะนะครับ นี่ครับ ค่อยๆตะไบไปครับพลิกหน้าพลิกหลัง กระดาษอัดเปิดบล็อกตัวนี้ตะไบง่ายครับเพื่อนๆ ราคาประหยัดด้วยครับแผ่นละ15 บาทนะครับเพื่อน ใช้กันยาวๆเลยครับแข็งแรงครับ <coughs> ครับลองมาเทียบเนี่ยครับมันจะไม่ใช่1มิลนะครับระยะช่องไฟอ่ะมันจะได้1มิลกว่านะครับ1มิลหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าห่างหน้าเกลียดนะครับมันจะพอดีเลยครับเพื่อน นี่ครับ บล็อกเราต้องนะครับรองรับทุกสถานการณ์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับช่วงเหลี่ยมตรงนี้เพื่อนๆเอาให้คมนะครับ ช่วงเหลี่ยมตรงฐานนะครับเอาให้คมนะ เวลากดออกมาแล้วมันจะเป็นสันออกมาสวยงามเลยครับ บล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียนะครับ มันมีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับเพื่อน ครับใช้กาวร้อนนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดดูคลิปแรกๆก็จะรู้วิธีทำไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้กาวร้อนนะครับ นี่ครับ ทาลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เขา ไม่เป็นขุยนะครับแต่หลังจากโดนกาวร้อนไปแล้วเขาจะแข็งแรงมากเลยนะครับสำหรับกระดาษ อัดเปิดบล็อกตัวนี้นะครับ ทาข้างในด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สัก3นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อน พอถึง3นาทีแล้วเราก็ใช้ตะไบท้องปิงนะครับ ขัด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  ขัดกาวร้อนช่วงกาวร้อนออกนิดนึงนะครับ เขาก็เผื่อมีคราบนะครับ ปัดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ตะไบละเอียดนะครับ แทงข้างในเลยครับเพื่อ ไล่ขี้กาวร้อนออกเท่านั้นเองนะครับเพื่อนไม่มีอะไรหรอกครับ เนี่ยครับ ไล่ขี้คราบกาวออกนะครับ จะทำให้ ข้างในเนียนเลยนะครับเพื่อน แล้วเราก็จะลงกระดาษทรายนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์320เบื้องต้นนะครับแล้วก็ไล่มาสักเบอร์600ก็พอแล้วครับเพื่อนแค่นี้ก็ถือว่าเนียนแล้วครับมันเนียนไวนะครับเพื่อน พอเราขัดกระดาษทรายเสร็จนะครับก็อาจจะใช้น้ำยาประสานอะคริลิกปาดอีกทีนึงนะครับเพื่อน น้ำยาประสานอะคริลิกพอเจอกาวร้อนมันก็จะซีล ให้เรียบนะครับเพื่อน มันจะเรียบเลยครับ เนี่ยครับน้ำยาประสานอะคริลิกที่เราแบ่งไว้นะครับเพื่อนใช้พู่กันทาแล้วก็ ทาไปในจุดที่เป็นกาวร้อน เนี่ยครับ เท่านี้เองครับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับเนี่ยบล็อก นี่ครับบล็อกทนความร้อนนะครับ บางเหตุการณ์เราต้องใช้การลนไฟนะครับเพื่อน บล็อกตัวนี้ ใช้ดีครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ มาเทียบดู นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการนะครับเห็นไหมเพื่อนถ้าเราใช้แกนหนาให้มันสมดุลกับองค์พระเนี่ย งานออกมายังไงก็สวยครับเพื่อน และการวาดแกนนะครับเราจะใช้บล็อกตัวผู้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ใช้บล็อกตัวผู้นะครับเทียบเพราะมันจะมองเห็นหมดนะครับ แล้วก็วาดลงไปชิดๆเลยนะครับดินสอ 0.5 นะครับ วาดชิดๆเลยนะครับ นี่คือโครงสร้างที่เราจะทำ แกน เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาทำแกนกันเลยนะครับวันนี้เปิดบล็อกกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนคอยชมนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับสวัสดีครับ